นี่ครับตีเลยฮะแอดเลยครับตอนนี้ฮะ ไม่รู้ว่าปีหน้าหรือ body ใหม่มันจะตีอะไรกว่านี้อีกไหม
ต้องครับอันนี้ก็ถือว่าใหม่ล่าสุดนะครับ body ใหม่ล่าสุด นะครับ เป็นบล็อกล่าสุดเลยแล้วกันเอาง่ายๆล่าสุดเลย
นะครับแต่ถ้าว่าเป็นบล็อกก่อนหน้านี้ก็จะดูจากรถของทาง รุ่นจันทบุรี
ถูกต้อง
เป็นทรงแบบนี้อยู่
นั่นเป็น body เก่า
เป็น body ก่อนหน้าที่จะมาเปลี่ยนเป็นแบบนี้
4-5 ปีที่แล้ว
ตอนนี้มันกลายไปอยู่เป็นเฟรม
ถูกต้องครับ
อันนี้มีคัสซี
มี
ยังมีคัสซียังเป็นพื้นฐานของการมีคัสซีอยู่
อ๋อ นะครับต้องแยกนะรุ่นนี้ไม่มีการฉีดไนตรัสออกไซด์นะครับ
ต้อง
จะเป็นเกียร์ลมก็แล้วแต่นะครับไม่มีการฉีดไนตรัสออกไซด์ครับ
ก็คือมันจะต่างกับรุ่นเฟรมหรือรุ่น limit ถูกต้องรุ่นนั้นจะมีการฉีดไนตรัสแล้วก็ไม่มีคัสซีแล้ว
ถูกต้องครับ
นะครับเป็นถังเป็นอิสระแล้วนะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในรุ่นนี้ยังมีคัสซีอยู่แล้วไม่มีไนตรัสระบบเครื่องแบบเพียวๆ โอ้โหนุ่มนวล
ใช่
เสียงนี่เป็นไง เงียบ
ต้อง
แล้วเสียงแบบนวลมันเป็นระบบคู่
แยกก่อนว่ารุ่นนี้เนี่ยส่วนมากจะใช้เป็นเทอร์โบคู่
เทอร์โบคู่เสียงจะเบานะเทอร์โบยิ่งเยอะยิ่งเงียบนะ
เสียงมันจะไม่ดุดันเหมือนกับพวกรถเทอร์โบเดี่ยว
ถ้าเกิดว่าไปดูพวก08เทอร์โบเดี่ยวเนี่ย โอ้โหเสียง อย่างนี้มันจะดูแบบแน่น
ดูเลย
แน่น
เปิดประตูมาเลยเหลืออะไรครับ
ก็เหลืออินเตอร์นะ อินเตอร์เหลือถังแก๊สนะ แล้วก็ มีโคผัดนะ
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับคันแรกครับอนุวัฒน์มณีอินหนุ่ยเฝอสุพรรณเอ็มเอกชาติครับ
เอาละครับ เคยซ้อมไป7-3นะ
ข่าววงในว่าปีหน้าสงสัยจะขับกันเองนะครับถ้ายาว
ล้อ
แมนยูกับเอกชาติน่าจะขับกันเองนะครับ
ใจถึงกันอยู่แล้ว ใจถึงกันอยู่แล้วเด็กรุ่นใหม่ๆน้องๆใจถึงกันอยู่แล้วครับสบายมากอีกอย่างประสบการณ์เยอะแล้ว
เสียตังค์แล้วก็อยาก
ถูกต้องก็อยากจะเต็มที่และอย่างหนึ่งเขาวิ่งในสนามเนี่ยมันความปลอดภัยมันก็
ต้องครับ
สูงอยู่แล้ว
เอาละครับ
คันแรกครับ
หมด สายล็อกลงเรียบร้อยครับและเดี๋ยวมาดูครับ คันแรกครับอนุวัฒน์มณีอินหนุ่ยเฝอสุพรรณเอ็มเอกชาติครับ
รุ่นนี้เวลามันวิ่ง test ตัวออกไปมันจะโอ้โหออกไปแบบ เอาเลย เวลาการออกตัวครั้งจะเป็น GT นะครับ ไม่ต้องติดไฟ
ไปตรงครับตอนต้นตรงนั้นครับ
โอ้โห
เอาละครับ
1.361 ความเร็วเป็น300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สุดจริงนะโอ้โห
ครับ
1.175
ข้อมูลที่แจ้งไปไม่ถึงคาดนะครับ
ยังใหม่กว่าของทางรุ่นออก
ต้องครับ
ยังใหม่กว่าของทางรุ่นออกเพราะว่าล้อก็อยู่เข้าไปอยู่ในตัว body แล้ว
ตอนนี้
มันเลยไม่ได้โชว์
body เก่าและล้อนี่จะมีอยู่สองคัน จะมีทางด้านของผู้จันทบุรีรถนะรถคา
ฮะ
กับทางด้านของเจ๊ติ๋วสุพรรณ
ยังเป็นทรงเดิมอยู่
ยังเป็นทรงของเมื่อสัก3 ปีที่แล้ว
ครับ
body เมื่อ3 ปีที่แล้ว แต่ลูกนี้บางคนก็สงสัยว่าทำไมควันโชยๆนี่วาล์วรั่วหรืออะไรหรือเปล่าไม่ใช่ครับควันแบบนี้เป็นการลดกำลังอัด
ถูกต้องครับ
นะครับหรือเบ้าใหญ่
คือเขาต้องเผื่อไว้ให้ฉีดแก๊ส
ถูกต้องครับ
หรือว่าเผื่อ GC เขาไว้เผื่อฉีดในตรัสด้วย
นะครับ
โอ้โหเอาจะลงไปแบบนี้เลยครับ ทำไม เธอไหวพี่มันโหดนะครับเนี่ย
ไม่ได้
เอ้ย รู้สึกว่าโอ้โหผู้ความเสียงโหดนะครับ
นะครับมันอยู่ที่สเปคของช่างแต่ละคนทำประมาณไหน เสียง
โหดยังโหดอยู่ครับ
คันต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับ ณัฐวุฒิหอมสุวรรณครับเตรียมตัวเลยนะครับเจ๊ติ๋วสุพรรณครับหนุ่ยเปิดสุพรรณเตรียมตัวเลยนะครับคันต่อไปครับ
ตอนนี้ต้องเอาแล้วนะครับต้องเอาแล้วนะครับเพราะว่าโอ้โหเล่นกดไว้ 7-3 อลังการเลยนะครับ 7-3 เนี่ย
เอาละครับเดี๋ยวมาดูครับตอนนี้ครับเป็นเอกเอวันครับช่างพีเสนาปอมอเตอร์แมท2ครับ
ช่างพีก็คือเสื้อสีน้ำเงินนะครับช่างพีคือบนเสื้อสีน้ำเงินนะฮะ
นี่ครับปกติครับเรื่องปกติครับ
นี่ครับช่างพี
ไม่แข่งไม่ทำครับ
โอ้ตัดมาน้อยนะนี่ครับล้อ
ไปดูครับ
เอาแล้วดูเฮ้ 7.802โอ้โห ดีจัด 1.0
อาการเหมือนกลางไม่เกินครับ
โอ้ย
60 ฟุตดีมากครับ
ถ้าเจอ
ศูนย์เลยครับ
เรียนอลังการนะฮะก็มี271นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
60 ฟุต 1.0 นะ
มาดู
1.1 ถูกไหม
ใช่
1.0 นะคิดดูนะเปิดนะอันนี้มาเลยงานของเจ๊ติ๋ว
ณัฐวุฒิหอมสุวรรณครับจากเจ๊ติ๋วสุพรรณครับหนุ่ยเบิร์ดสุพรรณครับ
body นี่เป็น body อย่างที่บอกครับ เมื่อเท่าไหร่3 ปี
ที่แล้ว
แล้วก็ล้อจะดูเหมือนออกนอก body ออกมานะฮะ
อ้าว
เดี๋ยวนะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
มีมาซ้อมนะฮะอันนี้เคยมีมาซ้อมเรียบร้อยแล้ววิ่งไว้เวลา
อ๋อ รถแข่งเยอะ พอสตาร์ทเสร็จปุ๊บเนี่ยมันต้องเอาหัวเผา กดหัวเผาแค่
มีล่อเลยนะมีล่อขีดล่อ ขีดล่อ
ใช่ครับรถกำลังเยอะครับต้องท่านี้นะครับ
วันค่อนข้างจะแสบตานะ แต่เดี๋ยวพอได้รอบอุณหภูมิเขาเรียบร้อยแล้วร้อนแล้วครับวันจะดับปกติ ที่เห็นทั้งหมดเครื่องยนต์อีซูซุล้วนๆนะ
ต้องครับ
ล้วนๆเลยนะครับที่เห็นอยู่นะฮะที่เป็นเวลาเลขตัวเดียวในประเทศไทยเราตอนนี้นะฮะ ควันค่อนข้างแสบตาตอนนี้นะ
แสบตาเลยครับเพราะอาการเหมือนเผาไหม้หมด
ประมาณนั้นนะใช่
หมดน่าจะเป็นรถกำลังเยอะแล้วหัวสูบเบ้าใหญ่ ทำให้น้ำมันไปกองที่หัวสูบแล้วเกิดการเผาไหม้หมดก็ควันจะเผา
นี่แหละจะเป็นอย่างนี้แหละแต่คือมันต้องใช้ความร้อนใช้อุณหภูมิ
บางคนถามว่าทำไมที่พี่พูดมาเรื่องจริงหรือเปล่า
จริงเป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริง
นี่คือเรื่องจริง
เรื่องจริง คือเรื่องเลยโกหกคือที่บอกว่ารักครอบครัวอันนั้นโกหก
อาการจะดีอยู่แล้ว
นั่นแหละ
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ อ่านไว้อ่านไว้ไว้อ่านไว้ไว้อ่านไว้ไว้อย่า โอ้ ยัง เราเรียกก่อน ไป
โอ้ ขอเสียงปรบมือหน่อย
เป็นไง
ไม่โหดแล้วเสีย
ออกตัวได้ได้พอใส่ยับเลยอ่ะ
ตอนนี้เครื่องติดแล้ว เฮ้ยคันนี้เสียงเอานะเสียง
เอาแล้วครับชั่วโมงนี้ต้องเอาครับสเปคเครื่องน่าจะสเปคใหม่ครับ
บอกแล้วนะอย่ามองที่ body ฉัน
ถ้าไม่ได้
อาจจะเก็บทีเด็ดเอาไว้ก็ได้
ถ้าไม่ได้พลาดคันนี้เมื่องานที่แล้วน่าจะวิ่งไว้ประมาณ76
76 ประมาณซ้อมใช่ไหมฮะโดยประมาณนะ
สองครับงานใหญ่ล่าสุดที่ผ่านมานี่
วิ่งไปแล้วด้วย 7.6
ถูกต้องครับ
เอาละครับ
เดี๋ยวมาดูครับคันนี้ครับณัฐวุฒิหอมสุวรรณครับเจ๊ติ๋วสุพรรณหนุ่ยเป๋อสุพรรณครับ มาดูครับของดีป่าอ้อยอีกหนึ่งลำครับ
โอ้โหดูยางที่ใช้พี่เอ้ย
อะไรครับ
6
ดูแผ่นสันหนักครับเพิ่งจะเบิกใหม่ล่าสุดมาเลยครับดูครับ ยกดีกว่าครับ
ยกครับยกนะ
อาการเหมือนรถจะนิ่งๆยกดีกว่าครับ
ยกครับยกนะ
เอาไว้บู๊รันสองครับ
เอาตบมือให้กับเจ๊ติ๋วหน่อย
ทำถูกแล้วครับรถมีอาการพวกนี้ส่วนมากนักแข่งที่รู้จะไม่เติมนะครับ
ถูกต้องครับเพื่อความปลอดภัยครับเพราะ
รู้ว่ารถมีอาการเนี่ยส่วนมากนักแข่งมืออาชีพจะยก
เกียร์สูง นะยกแล้วยังวิ่งติดเลย
ถูกต้องครับคันนี้เป็นคันแรกครับ เอาละครับ
ตบมือให้พวกพี่เลยครับ
ถ้าจะพูดกันง่ายๆเจ้าของ ขับเองเนี่ยน่าจะเป็นรายการที่สี่
ไม่เอาอ่ะ
รายการที่สี่แต่
เอาว่าเฮ้ย
เห็นเวลามาแล้วนะ
เวลา
คร่าวๆรู้สึกจะประมาณ7 7 หรือ 7 6นี่แหละ
โดยประมาณนะ
ประมาณคร่าวๆนะ
ก็ถึง7นั่นแหละ
ไม่7นะ
แต่วันนี้
ขับแค่กี่สนามนะ
โอ้โหเขาอยู่เจ้าพ่ออยู่แล้ว
นี่สนามครั้งแรกนี่ยัง burn ยางยังสไลด์ไปโน่นนี่นั่นยังไม่โอเคเลย
เพราะที่มันขับยากนะ
ต้องครับ
รถแนวนี้ขับยากนะ
นี่น่าครับนี่น่าจะสนามที่4
ดูดิแล้วตอนนี้นะถ้าเดี๋ยวดูนะ Space Frame เข้ามานะ เพื่อนๆผู้ชมที่อยู่ในสนามเนี่ยจะมองเอ้า นี่คนนี้เหรอ หรือเปล่า เดี๋ยวดูเวลาขีดก็อีกแบบหนึ่ง อันนี้คือไม่ขีดก็อีกแบบหนึ่ง
เอาละครับเดี๋ยวดูครับคันนี้ครับซุปเปอร์พีครับ
นะครับ โตโยต้าพีซี
เอหมูชนครับเจ้าแอดแจ็คมนตรีดีเซลครับ
เจ้าเอก็ น่าจะขับ Space Frame
ใช่ครับ
ของ SCG นะฮะ
ใช่ครับของเจตา
อ่า
SCG ครับเดี๋ยวจะวิ่งต่อในรุ่นนี้ครับ
นี่จ็อกมนตรีคนนี้จ็อกคนนี้ครับ
รวมถึง
มีอันนี้แจ็คครับอันนี้พี่ชายจ็อกนะ แต่กดไม่ให้ยกเข้าเลยนะ
ซุปเปอร์พีเดี๋ยวต้องไปสับเฟรมนะ
อะไรนะครับ
ซุปเปอร์พีเดี๋ยวต้องไปสับเฟรมด้วยนะ มีเฟรมอีกคันนะซุปเปอร์พีอ่ะ
อ่าฮะ
ไอ้เกียร์ซิ่งเดี๋ยวต้องไปสับเฟรม
มาทางสายแดงโดยตรงนะ
ต้องเอาแล้วครับ
ได้ยาวด้วยเหรอ
อ๋อ
จะต่อใช่ไหมหรือต่อแล้วทำยังครับต่อยัง
ต่อเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วด้วย
แล้วเดี๋ยวมาดู
สนามหน้าดิ
ไม่ที่สนามนี้แหละ
อันนี้เหรอ โอ้โหแล้ว
เอขับเองครับ
ดูก่อน
สองตัวสองตัว
โอ้โห
เอโอ้โห
แอบดูตบมือเลยครับ
เอฟเฟกต์ออก
โอ้โหไป
เร็ว
ไม่ยกเลยโอ้ยมันยกแล้ว
ไม่ยกดิขวาแก้ขวาแก้ขวาแก้เติม
เนี่ยฝีมือ
เอ
มือจัด
เอเบาได้เบาเว้ย
โอ้โหเฮ้ย
ใจคอไม่ค่อยดีเว้ยเอ
หนึ่งล้อ
สี่นะครับอยู่ที่อนุวัฒน์มณีอินครับเอเอกชาติครับ 7.361 นะครับ เวลามาเป็นลำดับที่หนึ่งครับ
เอ๊ะ ถูกที่นะแต่ไม่เบอร์เยอะ
ไม่เบอร์เยอะ
ไม่เบอร์เยอะเจ็บคอ เวฟเนี่ยเป็นหนึ่งในนักแข่งที่ถือว่าแม่งโคตรเก่ง
ก็ไม่รู้อ่ะ
ประสบการณ์ในการขับของเขาเนี่ยขับตั้งแต่ weight เล็ก weight ใหญ่
ถูก
circuit ขับหมด
เอาง่ายๆถ้ากูออกตัวได้กูต้องมีกำลัง
ถูกต้องยันแข่งมอเตอร์
กูไม่ยก
แดนเซอร์ Space Frame ทุกอย่างนะครับ
มาครับเดี๋ยวเรามาดูครับคันนี้ครับหมายเลข503ครับธนพลชูเจริญผลครับโน้ตนัทมอเตอร์คาร์อุตองระยองเฮียปุ๊กจันทบุรีเสียเหลาบรรลือโลกชาบูเท่าแก่น้อยครับ
แล้ว body นี้ก็อย่างที่บอก
ที่บอดี้
เมื่อ3 ปีที่แล้วเช่นกัน
ผมได้ถามแล้วนะครับว่าทำไมไม่ทำ body ใหม่ ทีมงานแจ้งบอกว่าก็ในเมื่อมันวิ่งได้ก็ยังไม่แก้อีก
แล้วยังมีเวลาดี
ถูกต้องครับเพราะว่าในเมื่อ3-4 สนามที่ผ่านมาเนี่ยเวลาก็ยังอยู่ระดับต้นๆอยู่
ครับ
เบียดกันอยู่
ล่าสุดมีโนลองวิ่งไหมเวลาอยู่เท่าไหร่
7.4 ครับ
เห็นไหม
ใช่ครับ
เขาเลยยังไม่เปลี่ยน
คันนี้เวลาเร็วสุดเลยอยู่ที่ 7.4
สุดยอด ของระยองครับเป็นบุรีรัมย์ครับคุณจันทบุรีน้อยเราต้องผ่านโอ้เจ๋งนะ
7.417
มือให้หน่อยครับ สุดยอดเลย
นี่ออกเลยนะ
เอา
คนนี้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 